โอ้โหพี่น้องครับ ไซส์นี้ที่ต้องการครับผม นี่ ปะโถ โอ้โหพี่น้อง พวกครับแต้มแรกมาแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่ทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ เจอกันอีกแล้วครับผมบรรจง Family ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับพี่น้อง ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีนะครับเนาะคลิปใส่เบ็ดมื้อนี้ได้เหยื่อปูมาพี่น้อง ไปก้นปูมาจากยี่สิบกว่าตัวเนี่ยแหละพี่น้อง เอาเบ็ดมายี่สิบห้าคัน เหยื่อปูครับเพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็มันเย็นเย็นเย็นแห้งเย็นลงแบบ เย็นคักเลยก็เลยคิดว่า ลองเอาเหยื่อปูมาลองเบิ่งครับพี่น้อง เหยื่อปูช่วงนี้ก็พอหาได้อยู่ครับเพราะว่าปูปูหลายอยู่ครับแถวแถวบ้านผมนะครับเนาะแต่ว่าแถวอื่นบางบางคนเขาก็ซื้อเอา แถวนั้นอาจจะบ่มีครับแต่ว่าบ้านผมหลายอยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีเวลาไปใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะแต่มื้อนี้ ขออนุญาตคุณแฟนมาใส่ จะข้าวแล้วสิกลับไป เฮ็ดกับข้าวขายมื้ออื่นต่อนะครับเนาะมา การเสียบเหยื่อปูก็ บ่ยากครับพี่น้อง <coughs> มา ปูก็ใส่ใส่ประมาณนี้เด้อพี่น้อง นะครับใส่ประมาณนิ้วนิ้วนี่ครับนิ้วบ่บ่ให้ใหญ่เกินนิ้วโป้งครับ มันจังพอดีครับพี่น้องตัวใหญ่หลายปลากะ หยันหยันคือกันเนาะครับเนาะ เกี่ยวประมาณนี้ครับพี่น้อง เกี่ยวตรงนี้เด้อครับ ปั๊บ อ่ามันก็จะอยู่ลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ใส่ประมาณนี้ นี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิใส่สูตร ใส่ให้มันไต่อยู่ดินครับพี่น้อง ใส่ให้มันไต่ดินเลยครับบ่ต้องใส่น้ำหยา คือว่าใส่จมครับพี่น้องให้มันไต่น้ำดินเลย รอลุ้นกันว่าสิหมันบ่พี่น้อง ใส่แบบจมแบบใดไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ นะพี่น้อง กสิประมาณนี้ครับผม ย้อนปูให้ลงให้หอดดินเลยครับ ปึ๊บ นี่ ปูลงดินปึ๊บเอาเบ็ดปัก นี่ครับมันจะอยู่ดินน้อยๆครับพี่น้อง ห่าน ปลาเข็งเรียนสาบ ปักแน่นๆจักน้อยครับพี่น้อง ครับ ปูกับสิอยู่ มันสิไต่ได้แค่บ่หลายครับมันสิไต่ได้แค่ ประมาณ สามสี่ เส้นมันก็สิหยุดเพราะว่าสายมันสิตึงไว้ กันป้องกันการมันไต่ขึ้นหญ้าครับพี่น้องมันไต่ขึ้นหญ้าแล้วมัน มันสิหลุดครับพี่น้อง นี่ให้มันไต่แค่ มันสิอยู่ไต่ได้แค่ประมาณ นิ้วหนึ่งครับพี่น้องไต่ไปไต่มาไต่ไปไต่มาแค่นี้ พี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับอยู่ในน้ำพูน ครับเห็นปะอยู่ใต้น้ำพุ่น ครับ อาจจะบ่เห็นเนาะครับพี่น้องเนาะ โอเค แต่อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเบ็ด ท่านเบ็ดกะสิจมอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าลางคันอาจจะจมอันนี้บ่จมประมาณนี้แหละใส่แค่นี้ครับพี่น้องสูตรมื้อนี้ บ่ได้ใส่น้ำไตน้ำหยาครับพี่น้อง สูตรนี้ปลาจะเห็นมากกว่าครับเพราะมันสิไตอยู่ประมาณนี้ ปลากินเร็วกว่าพี่น้อง ไปครับไปลุยกันต่อ หมายก็เป็นหมายน้ำคลองนี่แหละครับ เคยใส่ประจำนี่แหละครับคลองสามนี่แหละ ใส่ตะเวนแน่จักหน่อยครับพี่น้อง เหียปู เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาลุ่นมายามน้ำกันครับผม บ่ได้ใส่พี่น้องเบิ้งโดนแล้วครับเบ็ด กะขอให้มันมันๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปแรกของปีครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถามเบิ่งคลิปใส่เบ็ดครับ อาจสิบ่ถืกหรือว่าอาจสิถืกเนี่ยกะ ถืกก็ถือว่าคุ้มครับพี่น้องเพราะว่าเฮียปูมันสิตัวใหญ่จักหน่อย กะรุ่นแขนรุ่นโล่รุ่น เครื่องโล่ขึ้นนะครับพี่น้อง โอเค ไปพี่น้องไปใส่เบ็ดน้ำกันแล้วก็มาลุ้นมายามน้ำกันครับผม พี่น้องครับทางนี้ใส่ ใส่จมบ่ได้ดอกพี่น้องต้องใส่หอยเอาครับพี่น้อง เพราะว่าปลามันหกแห้ง ใส่ร้อยเอาพี่น้องร้อยผิวน้ำเอา ตอนนี้มันหกแห้งไม่เห็นพื้นครับ ตรงไหนหกก็ใส่ร้อยเอาพี่น้องแหวกแหวกหญ้าออกแล้วก็ใส่ มันก็มีหลายสูตรเนาะครับเนาะใส่จมพื้น ใส่น้ำพื้นแล้วก็ใส่ใส่ผิวน้ำเนาะครับเนาะใส่น้ำหญ้า อันนี้ก็สิใส่ร้อย ใส่หญ้าพี่น้อง นี่แหละครับ ขั้นมองได้หก ผมสิใส่ประมาณนี้ครับ ผมสิใส่ร้อยแบบนี้แล้วผมก็สิเอาหญ้าให้มันไต่หน่อยหนึ่ง หักผักบุ้งให้มันไต่ เพราะมันบ่ได้เวียงตัวปานใดครับพี่น้อง เขาจับไว้ ครับ ที่จับร้อยอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ หลังนี้ก็คือกันครับพี่น้อง ครับ จะอยู่ประมาณนี้ มันสิไต่อยู่ประมาณนี้ครับ โอเคครับพี่น้อง เจอกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมาติดตามกันครับว่าสีหมานหรือประมาณครับคลิปแรกของปีครับพี่น้องเพราะบ่ได้ใส่หลายเดือนแล้วครับเบ็ด โอเคครับผมเจอกันตอนยามครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม อากาศเย็นครับพี่น้องหนาวยังครับ เดี๋ยวพามาลุ้น เบ็ดเฮียปูกันพี่น้อง อุ้ยปลาบอลครับพี่น้อง หลังแรก <coughs> หลังแรกได้เรื่องแล้วพี่น้อง ใส่ไว้นี่หลังเดียวครับพี่น้องนอกนั้นอยู่พูนครับยื้อไก่บุญ ใส่แบบปากทอครับพี่น้องครับ นุ่มนับนุ่มนับอยู่ครับ เอาลุ้นกันมั้งครับพี่น้องครับพุ่น จมแล้วพี่น้อง ในการในเบื้องตัวมันครับมันที่ตัวใหญ่ทำไหน หลุดซะเนาะหันเห็นดินอยู่ด้วยครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวพี่น้อง ไอ้ช่อนครับผมนี่ แต้มแรกมาแล้วครับผม เอาลุ้นกันพี่น้องลุ้นกัน นี่แหละครับเฮีย เฮียปู โอ้โหพี่น้องครับ ไซส์นี้ที่ต้องการครับผม นี่ ปะโท โอ้โหพี่น้อง พวกครับแต้มแรกมาแล้วครับ ไปขึ้นฟังครับผม โอ้โห จังพี่น้องจัง อึ๊บ ดูครับพี่น้องตัวมัน โอ้สุดยอดครับผม อ่ะ ไปได้พี่น้อง โอ้โหเบิ่มเลยพี่น้อง ใส่งามเลยครับ ใส่แขนเลยครับ อู้ โอ้ หลังแรกเข้ามาแล้วพี่น้อง โอ้ยปวดยาก โชคดีมันยังอยู่ครับพี่น้องมันเป็นเบ็ดเก่าเลยครับเบ็ด เบ็ดตาโคมิคือเก่าแหละครับ เบ็ดเก่าผมพระท่านได้เห็ดไหม โอ้ เกาะเพดาน นี่ เกี่ยยากครับพี่น้อง เก็บไปหนึ่งแต้ม
เอ้ยคนผู้สาวมาปล่อยไว้มาลอยเอาของกัน
<laughs>
เอาเงี้ยยังลูก
เนี่ยปู
เงี้ยปู มาตามา
มาทำไมหลังแรกเลยเนี่ย
ว่าหวาน
หลังแรกก็หมานแล้วพี่น้องไปไปลุ่นฟังพูนครับ ฟังทั้งในพุ่น นี่ครับมันเป็นหนาทอจริง ช่วงที่น้ำมัน น้ำมันไหลไหลใส่กันนี่ มันมาขอนอยู่นี่แหละพี่น้องปลาขอมีแต่ตัวใหญ่ครับมันมันไหลลงคลองคลองนี่ แต่ว่าคลองนี่ว่าได้ใส่ใส่หลังเดียวถึกเลย ฟังผุนมันเข้าไปบ่ได้ครับเขา เขาเอาน้ำอ้อมไว้ ก็เลยบ่ใส่ใส่แต่ทางพุ่นไปไปลุ้นฟังพุ่นครับผม ไปครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง โอ้อากาศเย็นยังๆครับเย็นเจี๊ยบเลย ลุ้นฟังนี่กัน เมื่อกี้ก็ถือไปแล้วแต้มหนึ่งครับใส่ไว้หลังเดียวพูนครับคล้องพุ่นละที่เมื่อกี้ผ่านมา หลุนฟังนี่อีกยี่สิบสี่หลังครับพี่น้อง ใส่ไว้ยี่สิบห้าหลังครับ หลังแรกก็กินแล้ว มาลุ้น อีก ถือว่าเนี่ยหลังนี้ หลังนี้หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง ดูหลังนี้กัน นี่ผมใส่จมเลยครับ ไอ้ปูยังอยู่อยู่ครับ ไตมาหยาไป ตัวใดบ่บ่ถือกับปูบ่ตายก็สิปล่อยไว้ครับพี่น้อง แล้วเราก็มาลุ้นกันทีหลัง ตัวใดบ่ถือก็ปล่อยไว้เลย นี่เด้ มาลุ้นฟังพี่บ้างครับพี่น้อง ฟังนี่ที่ใส่ร้อยเบิดเลย โอ้ย ไม่หลังนี้ห้อยกินหรอวะนี่พี่น้อง มึงครับ อู้ยไม่รู้เลยติพี่น้อง นายรู้ดีหลีครับ พูดนะ ห้อยพันหญ้าพี่น้อง โอ้เสียดายแต่ เดี๋ยวมาเก็บ เออโอ้ยรถลมพี่น้องโทษขออภัยครับ ของหญ้า อันนี้ก็ห้อยกินเลยเนี่ยนั่น กินแต่บ่ถือครับพี่น้อง สาบตะเฮีย อันนี้ปูยังดูครับ โอ้มันแม่นบ่เนาะพี่น้องผมว่า นี่ครับ ห้อยเบ็ดจมนี่ครับเนี่ย ห้อยเบ็ดจม โอ้ยเสียดายแต่พี่น้อง นี่หยังวะ ห้อยเบ็ดจมแต่ว่าปูคือดูคือเก่า ไม่เข้าใจ นี่ครับเห็นปะครับ นี่ ห้อยเบ็ดจมเด้นี่ บ่แม่นมีคนมาลักยามติพี่น้อง อันนี้ปูยังอยู่อยู่ครับ บ่ตาย อันนี้ก็ยังอยู่อยู่ ตัวนี้ก็ยังอยู่ ตัวนู้นก็ยังอยู่ ห่วยสิได้แต้มเดียวอีหลีติพี่น้อง <coughs> โอ้ ปูยังมาอยู่ท้องฟ้าเนาะบัดนี้ ผมก็ยังเอาลงพื้นพุ่นพุ่นนะพี่น้อง มาหอยอยู่ฟ้าพี่ มันสาบแล้วเนี่ย โอ้ยลงไปเออ ขอหยาไว้ ขอหยา ปูหน่อย เดี๋ยวข้ามไปเบิ่งฟังพุ่นครับพี่น้องรอรถน้ำไป นี่ ขอหยาไว้ โอ้ยพ่อแม่นที่ได้แต้มเดียวที่พี่น้อง ล่างกับพ่อถือ แม่มเนี่ยพี่น้อง เมื่อนี้ครับ โอ้โห เบ็ดขาดครับผม แม่ม บักเกิดใหญ่เหรอพี่น้อง เล่นสักขาดเลย โอ้เสียดายแท้ ปาด เบ็ดได้ลังสิบสองนี่ครับเนี่ย เบอร์สิบสองนะครับเชือกเนี่ย ขาดเสย อ๋อไปลุ้นทั้งกี่บ้างพี่น้อง เดี๋ยวอยู่สองสามหลังครับ นั่นก็พอถือครับปูยังอยู่อยู่ ข้างหลัง อันนี้ปูก็ยังอยู่อยู่ครับ ปูตาย ปูหลอด บ่ถือครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ ยามเรียบร้อยครับผมมื้อนี้ ถือว่า มื้อนี้เป็นคลิป แรกของปีเนาะครับเนาะหมานหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับหนึ่งแต้มงามๆครับพี่น้องแล้วก็ เบ็ดฟังทางนี้เนาะครับเนาะฟังทางคลองทางนี้ ขาดไปหลังหนึ่งครับพี่น้อง แต่คิดว่าต้องเป็นปลาแน่ๆนะครับเพราะว่า นี่ ขาดดวงเบ็ดพอดี กอาจจะเป็นตอนที่มัน มันสาบดึงอะนะพี่น้องกลับอาจจะขาดไปเลย พอปลาแต่ละตัวก็จะตัวใหญ่จักหน่อย อาจจะเป็นเบ็ดเก่าน้ำกับบ่แน่ใจครับพี่น้อง ไหนมาเตรียมหนึ่งครับงามๆเลยครับ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับ รุ่นบิ๊กเลย ถึงแต่ละตัวจะคุ้มแล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับผม เดี๋ยวมูนี่เดี๋ยวเขามา ยามเอาประมาณแรงๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกจักรอบหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับการติดตามรับชมนะครับเนาะ ตรง Family ครับ มักไกลกดถึกใจให้นำเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์นำแน่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม
เนี่ยหนังนึงเกีย